อืม
สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆ YouTube ที่รักและคิดฮอดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ขนมครกศศิมาก็ได้มีโอกาสเอ่อมาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆหลายคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สิมีอ่าเคนวัวงาม
ครับ
แล้วก็มีน้องปั้มจิลากีตาร์ลำซิ่งมือสโลแล้วก็มีอาจารย์ฮักหลาย
สวัสดีครับผม
แล้วก็มีมือกลองทีมงานอ่า
ฝึกใหม่ๆนี่ฝึกใหม่ๆเพิ่งว่าก็หัด
เพิ่งไม่เพิ่งมา
อืมว่าก็เริ่มตะแตะตะแตะเออ
เออ มาก็มาหัดมือนี่ล่ะ มาคุยกันหมู่บ้านมือนี้มาหัดเลยว่าใจฮักทางนี้
อ่า คนมันมักคนมันมัก
คนมันมักก็เลยได้มาโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกัน
ครับ ผู้ใดเราถือกล้องถ่ายให้
ยานเขาขอบเพิ่นเป็นผู้ถือกล้องให้
เออ
แล้วก็มื้อนี้ก็ ก็ที่จริงก็ก็ก็อาจสิหลายมื้อไปแน่แต่ก็คงสิบ่สายเนาะครับสำหรับการ มา เอ่อร่วมระลึกถึงคิดฮอดคิดถึงไว้อาลัยผู้เพิ่นจากไปก็คืออาจารย์ศรเพชรอาจารย์ อ่าไวยพจน์เพชรสุพรรณ อ่าศิลปินนักร้องรุ่นบรมครู เพิ่นได้สูญเสียไปก็อ่าคนอื่นเขาก็ได้ ไอ้ ทำไปหลายมื้อแล้วครับ อ่าทีมงานก็เลยก็ก็คงสิบ่สายเนาะครับเนาะ ก็ ก็ก็ อยากเฮ็ดตามความรู้สึกนะครับตามใจตามความรู้สึก ก็คงสิบ่สายเกินไป สำหรับการระลึกถึงอ่าศิลปินนักร้องผู้เพิ่นจากไป ระดับบรมครูผู้เพิ่นจากไป อ่ามื้อนี้ แบ็คหลังก็อาจสิบ่บ่งามปานใดเด้อครับแต่ทำก็เอาเอาเอาในบ้านเลยครับเอาง่ายๆเอาในบ้านเลย
เอาง่ายเอาง่ายๆ มองมองเคยเห็นนี่ล่ะ
อืมมองมองเคยมองพี่น้องเคยเห็นล่ะ
<chuckles> เออสิเห็นดูๆนี่ล่ะโต๊ะ <chuckles> โซฟาหมู่นี่ล่ะอืม
ก็เอาเอาง่ายๆเลยนะครับก็บ่ได้ตกแต่งอิหยังหลาย
อืม
ก็ มื้อนี้ผมก็สิมา ทำไว้ไว้อาลัยอาจารย์ศรเพชรเพิ่นจัก
เพชร
เพลงสองเพลงก็
แล้วแต่โอกาสเวลาโอกาส
เพื่อเป็นการอืมอืม ก็เวลาโอกาสก็ตามตามโอกาสนะครับ ก็ได้มีโอกาสมา ทำ เอ่อกิจกรรมกับร่วมกลุ่ม กับไอ้ มือกลองมือหยังหลายคนมือมาร่วมกัน ก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรม
อันนี้เด้อเนี่ยสิอะไรให้กับ
ไอ้ไอ้เพิ่นนี่เพิ่นก็สิ
อันนี้ก็สิฝากความอาลัยระลึกถึงของอาจารย์ ไวยพจน์เพชรสุพรรณครับผม
อ๋อนี่ด้วยโปรด นี่เด้อัน
อ๋อ
แขวห้างๆนี่
โอ้ยจะสว่าหลายแขวห้างนี่แหม่
เจ้บ่ห้างเจ้
โว้ยแขวเคยห้างเลยเนาะ
เอออ๋อ
เออบ่แม่นจักรยานห้างเนาะ
อ๋อ เด้อ
ก็สิมาไว้อะไรน้ำหมู่คือกันล่ะขอรับ
ไผล่ะ
คือฮอด อาจารย์เทียบฟ้อนเพชรอุบลขอรับกระผม
อ๋อนี่แนวเสียงมักมัก
เป็นชีวิตจิตใจครับมัก
อ่า เป็นชีวิตจิตใจ
มักหลายมักแห้ง
ครับ ก็
อ่าสิเป็นบ่ดีผิดถูกม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็เอาตามที่มีตามที่เฮ็ดได้ตามความรู้สึก
ดี ว่าก็ว่าโลด บ่ได้ยินดอกครับ
อ่า
จั่งซี้ตั่ว ออกไปโลด
<laughs> เออสิว่าก็ว่าโลดบ่ได้ยินดอกครับ
<chuckles> เออ <chuckles>
<laughs> ก็เป็นจั่งใดก็ค่อยเบิ่งกันเนาะครับเนาะอุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบทำหาแก้วตาของพี่ กลับจากงานเมียทั้งบ้านไม่มี เจ้าแอบหนีทิ้งลูกหนีไปกับใครโอ้พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนีทิ้งพี่ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่ลอยอาลัย ไม่ห่วงใยดูหรือใจของแม่นาง ลูกเจ้าร้องคราใด ที่ปวดใจแทบจะคลั่ง กล่อมลูกไปสะอื้นไปถึงนาง ลูกก็พรางพ่อก็พรางกันสองคน กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัยแม่หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์จำทน ลูกหนึ่งคนเจ้าอย่าพ้นนี้จากเลย เออ กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัยแม่หน้ามน อยู่กับโลกถึงจะทุกข์จำทน โลกหนึ่งคนเจ้าอย่าพ้นหนีจากเลย ขอบคุณครับก็อย่าเป็นอย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปนะครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเป็น ไปเรื่อยๆนะครับพยายามเฮ็ดให้ได้เรื่อยๆตามเท่าที่เฮ็ดได้ล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีสุผู้สุคนสวัสดีครับ